ฝีมือของตำรวจครับที่นนทบุรีนะฮะสภ.รัตนาธิเบศรครับเขาไปปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปจับคนร้ายคือได้ข่าวมามีคนมาร้องเรียนบอกว่า จุดบริเวณ ตรงป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งจะมีคนร้ายครับมาอาศัยจังหวะนะฮะดูท่าทีผู้หญิงที่อยู่คนเดียวแล้วก็ดูจาก บรรยากาศโดยรอบนะฮะแล้วก็เข้าไปก่อเหตุไปลงมือคนร้ายมากัน2คนนะฮะเป็นวัยรุ่นนะครับใช้อาวุธที่เป็นมีดเข้าไปจี้ทรัพย์ตำรวจได้การขอแม่ตำรวจเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนเหล่านี้นะฮะมาบ่อยครั้งก็เลยไปสืบหาจนเจอรู้ว่าจุดตรงไหนแล้วพฤติกรรมคนร้ายเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ไปปลอมตัวฮะเป็น ผู้หญิงเพื่อไปอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละฮะคือนายตำรวจท่านนี้นะฮะชื่อว่า ดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์นะฮะก็ทำหน้าที่ฮะปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับเพื่อที่จะไปตามจับคนร้ายคือจุดบริเวณตรงป้ายรถเมล์เนี่ยนะฮะเขาจะมีคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธมีดเข้ามาจี้ ทรัพย์ผู้หญิงบริเวณป้ายรถเมล์ริมเส้นรัตนาธิเบศร์เนี่ยค่อนข้างบ่อยแล้วก็จุดนี้แหละฮะที่ ตำรวจเขาไปตามจับกุมตัวได้คนร้ายชื่อว่านายโจ้ฮะอายุ18ปีกับนายบิ๊กนะฮะเป็นนักศึกษาอยู่เลยอยู่ปวช.ปี 2โรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งมีของกลางเป็นมีดปลายแหลมครับมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ย้อนกลับไปครับประมาณสักเช้ามืดในวันที่7ธันวาคมนะฮะ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งความจากผู้เสียหายบอกว่ามีคนร้าย2คนครับสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดประกบที่บริเวณข้างทางก่อนจะใช้มีดปลายแหลมครับจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็หลบหนีไปฮะทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.รัตนาธิเบศร์ก็ลงพื้นที่หาข่าว โดยให้ดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์ปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับไปเดินตามจุดต่างๆที่คิดว่าคนร้ายน่าจะใช้จังหวะในการเข้ามาก่อเหตุนะครับกระทั่งไปพบคนร้ายทั้งสองคนเข้ามาประกบข้างๆจริงๆฮะตั้งใจจะเข้ามาชิงทรัพย์นะครับตำรวจดาบตำรวจวิเวกก็เลยแสดงตัวจะเข้าจับกุมแต่ว่าคนร้ายไหวตัวทันฮะขับรถจักรยานยนต์หนีไปก่อนนะครับ แล้วตำรวจก็เลยไปตามจับกุมได้ที่บ้านพักในตำบลไซม้าจากการสอบสวนทั้งสองคนก็บอกว่า เป็นคนร้ายครับที่ลงมือก่อเหตุจริงๆก็จะเลือกช่วงเวลาเช้ามืดฮะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาคนออกไปทำงานแล้วก็ยังเปลี่ยวๆอยู่เลือกผู้เสียหายที่มารอรถเมล์อยู่คนเดียว แล้วเลือกผู้หญิงด้วยหากขัดขืนก็จะเอาอาวุธมีดที่เตรียมมาทำร้ายร่างกายแล้วจากนั้นก็จะชิงทรัพย์ไปเอาของมีค่าครับไปขายต่อเอาเงินมาใช้จ่ายกัน
สามล้อเพิ่งรู้ว่าจักรยานจะมาแล้วก็บางทีมันเรา
มันเกิดคือ ทาง ให้ทั้งซุ้มโป่งแล้วก็ระวังป้องกันไม่ให้เกิดความ
มันมีสติบางทีวันนั้นมันไอก็มันรู้สึกตัวมันรู้กำลังเดินมาหา
ค่ะ
มันเราก็ไอก่อนมันรู้ว่าเป็นผู้ชายมันก็ รีบขึ้นรถหนีเลยครับ
ถ้าไม่ไอนี่อาจจะมีเดินเข้ามาหาตัวใช่ไหม
อาจจะมีการได้ต่อยกันบ้างครับ
ค่ะก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะแต่คือมีคนร้องเรียนกันมาเยอะแล้วคือก่อเหตุกันแบบแทบจะเรียกได้ว่ารายวันนะคุณนัทคะทางตำรวจก็เลยลงมือนะคะปลอมตัวเป็นผู้หญิงซะเลยนะคะตอนแรกคนร้ายก็ไหวตัวทันซะก่อนแต่สุดท้ายตามจับกุมตัวได้นะคะที่บ้านพักในที่สุด
ฮะ ครับ คือเคยเห็นแต่ในละครในภาพยนตร์นะที่ตำรวจต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงนี่เพิ่งจะเห็นของจริงครับปลอมตัวไปจับคนร้ายจริงๆ
ค่ะ